Test test สวัสดีด้วยนะครับผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงวิธีการเข้าสอบหน่วยนักล่าอสูรนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างมีเงื่อนไขอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> อยากเก่งแบบไม่ต้องฟาร์มอยากเทพแต่ไม่ต้องรอกันไหมครับผมขอแนะนำร้าน Edit เหมย Shop นะครับบริการรับฟาร์มแบบต่างๆใน Roblox ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และอื่นๆอีกมากมายพร้อมทั้งจำหน่าย ID เกมพร้อมเล่นใน Roblox และไอเทมโค้ดอีกด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีบริการกด game pass ราคาถูกและเติม Robux ราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เพจ gaz0k ได้เปิดบริการเกม Project Slayer นะครับไม่ว่าจะเป็นขายเงิน WEN รับฟาร์มรับหาของต่างๆนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับผมก็คือมาพูดถึงการสอบเข้าหน่วยนักล่าอสูรนั่นเองนะครับผมว่ามันเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับผมซึ่งผมจะแบ่งเป็น3หมวดหลักๆนะครับนั่นก็คือเงื่อนไขการเข้านะครับ2ก็คือคำแนะนำนะครับผม3ก็คือ quest นั่นเองนะครับว่าข้างในนั้นเนี่ยให้เราทำอะไรบ้างนั่นเองโอเคตามนี้นะครับเริ่มจากหัวข้อแรกนะครับนั่นก็คือเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขคือเรานะครับผมจะต้องเลเวล15 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือเราจะต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นนะครับมนุษย์ในที่นี้นะครับผมหมายถึงแบบว่าคนที่ยังไม่ได้สอบเข้าหน่วยนะครับคือถ้าเป็นแบบว่า Demon Slayer หรือว่านักล่าแล้วเนี่ยก็ไม่นับว่าเป็นมนุษย์แล้วนะครับผมในเกมนี้นะแล้วก็ถ้าเป็นอสูรก็ไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าไปกันหลายคนหรือว่าไปเป็นตี้เนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าในตี้เราเนี่ยไม่มีนักล่าอสูรหรือไม่มีอสูรอยู่นะครับผมถ้ามีอยู่ คนใดสักคนหนึ่งในตี้เนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปใน Final Selection หรือว่าเข้าไปตรงสอบได้นั่นเองนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเวลาสอบนะครับผมเวลาสอบนะครับตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย4ช่วงนะครับนั่นก็คือช่วงตี 3นะครับแล้วก็9โมงเช้านะครับผมแล้วก็5โมงเย็นแล้วก็4ทุ่มนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าให้เรามาก่อนเวลาสัก5นาทีนะครับมายืนบนแท่นรอไว้นะครับผมถ้าเวลานับเสร็จมันก็จะทำการคุย quest แล้วก็ warp ไปยังจุดสอบนั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับเรื่องเงื่อนไขการเข้าแล้วก็เวลาการเข้านะครับโอเคแล้วก็ต่อมาคือคำแนะนำนะครับคำแนะนำก็คือข้างในที่มันเป็นแบบว่าที่ที่เรา warp ไปเนี่ยมันไม่สามารถ regen ได้ตามปกตินะครับผมเพราะงั้นเนี่ยให้เราเนี่ยทำการซื้อยาจากเมืองยูซึมารุไปเยอะๆนะครับผมยาขวดแดงที่เพิ่มเลือดแบบว่าเพิ่มเลือดเลยที่ไม่ใช่ regen เลือดนะครับเพราะว่าข้างในที่สอบเนี่ยมันก็มีให้เราซื้อ bandage แต่ว่า bandage มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเพิ่มเลือดเนี่ยช้าแล้วก็ใช้เงินเยอะเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าให้เรานะครับผม ซื้อยาจากเมืองยูซามารุไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปกดกินอันนั้นประมาณสัก 30-40 ขวดกำลังดีนะครับเพราะว่ามอนนี่มันค่อนข้างตีแรงแล้วก็บอสเนี่ยก็โคตรแรงเลยนั่นเองนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือจำเป็นมากๆนะครับนั่นก็คือแนะนำว่าให้เรานะครับผมใช้ skill ที่มีระยะไกลหรือว่าเป็นปราณที่มีระยะไกลนะครับผมเช่นอัศนีนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่ามีเรื่องของ แมลงก็บาง skill ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าหลักๆคือตอนนี้ก็คืออัศนีเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยในการที่จะสอบเข้าหน่วยนักล่าเด็กนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในการลงเป็นปาร์ตี้นะครับผมเลือดบอสเนี่ยจะสูงขึ้นตามจำนวนคนในปาร์ตี้นะครับเช่นเราเนี่ยลงเป็นคนเดียวใช่ไหมครับเลือดบอสประมาณ 2,000 แต่ถ้าลง 4-5 คนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บวกๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย ก็ดูดีนะว่าตี้เราไหวหรือเปล่านะครับผมเราลงคนเดียวไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคำแนะนำนะครับผมต่อมานะครับผมนั่นก็คือเรื่อง quest นะครับคือเวลาเราเข้าไปแล้วนะครับผมอย่างแรกคือแนะนำให้เราเนี่ยเชิญตี้กันก่อนเพราะว่าตี้มันแบบว่ามันจะแยกกันนะครับมันจะว่าตี้แตกนะครับต้องเชิญตี้ใหม่นะครับซึ่ง step แรกนะครับผมก็สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับผมก็คือหาคาตาน่านะครับซึ่งเราก็ต้องคุย quest ก่อนนะครับคือพอเราเข้าไปเนี่ยมันจะมี mark ให้2จุดก็คือจุดซื้อยา bandage กับจุด quest นะครับผมอย่าหลงนะครับแล้วต้องรับจุด quest นะครับจุด quest step แรกคือให้หาคาตาน่าก็เดินเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงตรงมุมหินนะครับผมจะมีคาตาน่าอยู่นะครับซึ่งพวกนี้มันไม่ค่อยยากนะครับผมมันจะยากตรงช่วง step ที่3นะครับซึ่ง step 2พูดถึง step แล้วกันนะครับ step 2ก็คือฆ่า demon นะครับผมคือรับ quest แล้วก็มันจะมีบอกว่าต้องไปฆ่า demon ตรงไหนนะครับตรงนี้ก็แนะนำว่าให้เรานะครับผมหาสักคนหนึ่งอ่ะที่มีเลือดสูงๆนะครับผมทำการล่อมอนเป็นกองแล้วก็ให้ใช้ skill ให้โดนนะครับผมก็คือถ้าลงกันหลายๆคนเนี่ยแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับแตะ damage ใส่มอนก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเสร็จ quest ได้พร้อมกันแล้วมันจะเสียเวลาเองนะครับผม โอเคตามนี้นะเอาง่ายๆก็คือให้ทุกคนในตี้เนี่ยแตะ damage ใส่มอนให้ครบทุกคนนะครับผมจะได้แบบว่าผ่านในแบบ รอบเดียวนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับนั่นก็คือ quest หาผลไม้นะครับ step ที่3นะครับผมพอเรารับมาแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3จุดให้เราไปหาผลไม้มันจะมีแอปเปิลเชอร์รี่แล้วก็กล้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมจุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปจำลองไว้ให้นะครับจากโปรแกรมระดับพระเจ้านะครับผมที่ผมได้เขียนขึ้นมาแบบงอกๆแงกๆนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่รอบๆ NPC เลยนะครับหลักๆคือจะ NPC ในจุดตรงกลางใช่ไหมครับผลไม้อันแรกคืออยู่แถวข้างหน้า NPC นะครับผมอันที่2อยู่ด้านขวาแล้วก็อันที่3อยู่ข้างหลังหินประมาณ2ก้อนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันไม่ได้สังเกตยากนะครับมันจะเป็นเหมือนว่า แบบสีเด่นๆขึ้นมาเลยนะเพราะงั้นเนี่ยก็ลองเดินหาดูตามที่ผมเนี่ยขึ้นรูปจำลองไว้ให้แล้วกันนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็ step 4 step 5ก็ไม่มีอะไรยากครับก็คือให้เราเนี่ยแตะ damage ใส่มอนให้ได้แบบว่าทุกคนในตี้จะได้แบบว่าผ่านรอบเดียวโอเคตามนี้นะครับ step 4 step 5ก็ชิวๆนะผมฆ่ามอน7ตัวแล้วก็5ตัวนะครับพอทำเสร็จหมดแล้วนะครับผม step สุดท้ายหรือว่า step ก่อนที่เราจะเข้าหน่วยนักล่านะครับผมนั่นก็คือการฆ่าบอส Hand Demon นะครับบอส Hand Demon นะครับผมอย่างที่ผมพูดไปก็คือบอสเนี่ยมันจะเลือดสูงขึ้นตามจำนวนคนในตี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยให้เรานะครับผมทำการ ล่อมอนขึ้นที่สูงนะครับปานระยะไกลเช่นปานอัศนีนะครับให้ทำการขึ้นที่สูงแล้วก็ทำ damage ใส่บอสไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมคือเวลาเราทำ damage ใส่บอสไปเนี่ยบอสเนี่ยมันจะ ตามคนที่ทำ damage ล่าสุดใส่นะครับเอาง่ายๆก็คือให้อัศนีคนนึงเนี่ยอยู่ข้างบนไว้ สัก2คนก็ได้อะอยู่ข้างบนไว้แล้วก็ทำ damage ใส่บอสไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็รอ cooldown skill พร้อมเสร็จก็ให้คนที่ ทำ skill แบบว่าทำแบบ combo ระยะใกล้ก็ทำ combo ให้เสร็จแล้วก็ให้อัศนีที่ข้างบนเนี่ยทำการใส่ skill ปิดท้ายเพื่อให้บอสเนี่ยตามคนที่ใช้อัศนีหรือว่าตามคนที่ทำ damage ล่าสุดนั่นเองนะครับผม step นี้ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าพลาดก็สามารถเริ่มใหม่ได้เพราะว่ามันมีชีวิตให้ทั้งหมดเนี่ย3ครั้งนะครับผมมันสามารถตายได้3ครั้งคือถ้าตาย3ครั้งก็คืออดสอบเข้าก็คือสอบไม่ผ่านนั่นแหละนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำ quest นะครับเมื่อทำ quest เสร็จนะครับมันจะมีนับถอยหลังข้างล่างก็ รอนะครับผมจนกว่ามันจะมีแบบว่าข้อความขึ้นให้เป็นเด็ก2คนที่ อยู่ข้างหน้าทางสอบมาคุยว่าผ่านแล้วนะใส่ชุดนี้แล้วมีอีกาให้อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วหลังจากที่เราเนี่ยสอบเข้าหน่วยนักล่าแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกคือรางวัลจากการสอบเข้าหน่วยนักล่านั่นคือ1นะครับเราจะได้ อมานะครับผมอก็คือเป็นแร่ที่ใช้ในการสุ่มเผารีปานนะครับผมรี เผารีปานสุ่มหาสปินต่างๆแล้วแต่เราจะแลกเลยนะครับผมซึ่งผมก็พูดไปแล้วในคลิปกล่อง tier 1 tier 2นะครับอย่างที่2นะครับผมเราได้ชุดนักล่ามานะครับชุดนักล่าก็แสดงถึงความที่เราเนี่ยเป็นนักล่าอสูรนะครับว่าเราเนี่ยเป็นนักล่าอสูรแล้วก็มีขึ้นบนหัวนะครับผมเป็น tag บนหัวว่าเราเนี่ยอยู่ rank ที่เท่าไหร่นะครับการขึ้น rank ในเกมProject Slayer นะครับนั่นคือการฆ่า demon นะครับผมแล้วก็ทำการตัดหัว demon นะครับเราจะได้ทำ ถ้าเรา เรียกว่าอะไรนะถ้าเราฆ่า demon เราได้20แต้มนะครับแต่ถ้าเราฆ่าคนหรือว่าฆ่า Demon Slayer ด้วยกันเองจะทำการลบ20แต้มนะครับผมตามนี้สำหรับเรื่องชุดแล้วก็เรื่องยศนะครับแล้วก็มีอีกอย่างนี้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนั่นคืออีกานะครับอีกาคือมันจะเป็นไอเทมให้เรากดใช้นะครับเมื่อเรากดใช้เสร็จแล้วเนี่ยอีกาจะทำการบินมาเกาะบนหัวเรานะครับผมตามคลิปเลยนะครับคืออีกามันจะบินมาเกาะบนหัวนะครับผมพอเกาะบนหัวเสร็จนะครับเราสามารถที่จะกดคลิกที่ตัวอีกานะครับผมเพื่อดู quest นะครับว่า quest อีกาเนี่ยให้เราไปทำอะไรนะครับสังเกตว่า quest อีกาเนี่ยจะได้รับ EP ค่อนข้างสูงนะครับเช่นของผมเนี่ยให้ กำจัดยาฮาบะนะครับผมมีรางวัลก็คือ250เยนแล้วก็ 1,200 XP นะครับผมตามนี้นะครับซึ่งไอ้ตรงข้อสมัยคือเป็น game pass นะครับสำหรับตกแต่งอีกานั่นเองนะครับผมโอเคตามนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หลักๆก็ให้เรานะครับผมไปโฟกัสตรงฆ่าบอสเพราะว่าฆ่าบอสมันน่าจะยากสุดแล้วในที่นี้นะครับผมโอเคตามนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าผมพูดตกลงตรงไหนหรือว่าพูดไม่เข้าใจไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมถ้าผมว่างก็จะมาตอบนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็ถ้าชอบหรือได้ความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k ด้วยงั้นเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย